สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันนี้ผมมีมาฝาก สอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สอง คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อี พี สอง สอง คู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ส่วนในลีกที่เหลือๆอยู่ ไม่มีตัวเด่นครับที่จะคัดมาฝากก็เลยไม่มี อี พี สาม มีแค่ สอง อี พี เท่านั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ อี พี หนึ่ง กันก่อนนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง คู่ เบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซ อาร์เซนอลกับฟูแล่ม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล สอง พูดูแฮนดิแคป เบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอน สามทุ่ม เบรนท์ฟอร์ดต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่ดูแล้วแหมชื่อชั้นก็น่าจะใกล้เคียงกันนะ แต่ต่อราคาครึ่งลูก ก็เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดนั้นดูดีดูดี แล้วก็อยู่ทีมกลุ่มนำ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผลงาน สอง เกมลีกพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เกมแรกนี่เปิดบ้านเสมอสเปอร์แบบสุดมัน สองสอง เกมที่สองนี่บุกไปขย่มฟูแล่ม สามศูนย์ มีแล้ว สี่ คะแนน ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร นะ เจ้าพึ่งน้อย ยังคงต่อยเจ็บเหมือนเดิม ส่วนทางคริสตัลพาเลซล่ะ คริสตัลพาเลซก็ลงเล่นไปแล้ว สอง เกมลีก ปรากฏว่าชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ เริ่มต้นนี้บุกไปชนะน้องใหม่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนกลับมาเปิดบ้านนะครับ แพ้กับอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะ ด้วยการเสียลูกจุดโทษนะ ก็ถือว่าน่าเสียดาย เพราะถ้าไม่โดนจุดโทษนี่ก็น่าจะแบ่งแต้มได้อยู่นะ เอาแหละก็อย่างน้อยก็ เก็บไปแล้ว สาม คะแนน อย่างไรก็ตามครับ สองทีมนี้ เจอกันมา สี่ ครั้งหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ พวกเขาเสมอรวดเลยนะ เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านก็เสมอคริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซเล่นในบ้านก็เสมอเบรนท์ฟอร์ด และสกอร์ที่เสมอมีแค่สองสกอร์ครับ คือ ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง เห็นแล้วก็แหมมันน่าทายผลเสมออยู่เหมือนกันนะ ทายสกอร์ติดไปด้วยก็ดีไหม ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เจอกันมาสี่ครั้งมันจบด้วยสกอร์เนี้ย เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐานว่ากันไป มาดูข้อมูลหลักครับสองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้บอกตามตรงนะว่าเจ้าทั้งห้ารายเนี่ยโดยส่วนตัวนะ แหมมัน มันแย้งกับความรู้สึกแอดเหมือนกันนะ แต่แอดมีหน้าที่ว่าตามข้อมูลน่ะโอ้โห เจ้ามาแบบ ไม่ยี่หระเลย ไม่เชื่อใจเบรนท์ฟอร์ดเลย ทั้งที่แบบฟอร์มดีเล่นในบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน แต่ในขณะที่โอกาสเสมอปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน โอกาสของคริสตัลพาเลซปรับราคาลดลงลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน พูเลือกโอกาสเสมอกับทีมเยือนนะครับ ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาเบรนท์ฟอร์ดต่อครึ่งลูกลบห้าราคาบ้านเรานะ แต่ค่าตอบแทนต่างประเทศนั้นจ่ายมาสองกว่าบวกน้ำเกินเกินแบบบวกน้ำล้นๆแหละ และเจ้าทั้งห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง และเรทต่ำด้วย หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก ก็ถือว่า พูกับแฮนดิแคปเนี้ยสวนกับภาพรวมของผลงานมากๆเลย เพราะว่าภาพรวมผลงานเบรนท์ฟอร์ดมันดูดีดูดีแล้วเล่นในบ้านอ่ะในขณะที่คริสตัลพาเลซก็ ก็กลางๆอ่ะแล้วออกมาเยือนอ่ะ แต่วันนี้พูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองคริสตัลพาเลซครับ เมื่อเจ้าทั้งห้ารายกล้ายืนอย่างนั้น บอลโอเคก็กล้ายืนตามครับ สวนรองคริสตัลพาเลซ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับรองคริสตัลพาเลซ น่าจะจบด้วยการเสมอกันไปอีกครั้งหนึ่ง หลังที่เคยเสมอกันมาสี่ครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รองคริสตัลพาเลซนะ คู่ที่สองครับเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปอาร์เซนอลกับฟูแล่ม ลอนดอนดาร์บี้ แข่งขันกันตอนสามทุ่มอาร์เซนอลต่อแพงๆอยู่ที่ลูกครึ่งควบสอง แน่นอนแล้วครับด้วยชื่อชั้นทีมนั้นอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะ บานตะไทยไถเทือก แล้วก็ผลงานการเจอกับฟูแล่มก็มักจะทำได้ดี สิบครั้งหลังที่พวกเขาเจอกันมาเนี่ย อาร์เซนอลเอาชนะฟูแล่มได้ทั้งหมดแปดครั้ง เสมอสองครั้งไม่เคยแพ้ และตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ อาร์เซนอลแม้นฟอร์มโดยรวมเนี่ย ยังคงไม่เปรี้ยงปร้างไม่เร้าใจไม่ดุดัน เหมือนที่เคยทำได้คือมันไม่ระเบิดสกอร์มโหฬารอย่างที่ทำเมื่อฤดูกาลก่อน แต่อย่างน้อยที่สุดอาร์เซนอลก็คือหนึ่งในสามทีมตอนนี้ ที่สามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดติด ได้สองนัดติด พวกเขาเริ่มต้นด้วยการเอาชนะฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่ง นะ ทันต่อตายเรียบ นำ สองศูนย์ อยู่ดีๆ ไปโดนไล่มา สองหนึ่ง ช่วง สิบ นาทีท้าย งานเข้าเลย นะ ทันต่อที่ลุ้นเป็นสามวันนั้นนี่โห เซ็งเป็ดกันไปแถวๆ พวกเขาชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง แล้วก็บุกเอาชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ด้วยลูกจุดโทษ ซึ่งวันนั้นคริสตัลพาเลซคือตัวทีเด็ดสิบดาวนะ น่าเสียดาย ถ้าไม่โดนจุดโทษ นี้ไม่ดีออกลูกเสมอเลย แล้วนะตอนนี้อาร์เซนอลมีแล้วหกคะแนนนะครับ ก็ขึ้นเป็นรั้งอันดับที่สาม เพราะว่า ประตูได้เสียนั้นเป็นรองไบรตันกับแมนซิตี้ ส่วนทางฟูแล่ม นะ เจ้าสัวน้อย ลงเล่นไปแล้วสองเกมลีกชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง เริ่มต้นแบบสวยๆด้วยการบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ก่อนกลับมาเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดแบบหมดสภาพ สามศูนย์ มีแล้วสามคะแนนอยู่อันดับที่สิบสาม นะอยู่อันดับที่สิบสามเลย นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของเกมคู่นี้ครับลอนดอนดาร์บี้ ส่วนข้อมูลจากเจ้าล่ะ พูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายยังไง มองเกมคู่นี้ไว้ยังไงเซอร์ไพรส์ไหม ดูแล้วไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะ ยังคงยืนจับอยู่กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอขึ้นสี่ลงหนึ่ง ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นทั้งหมด ภูมั่นใจว่าอาร์เซนอลก็จะเก็บ เก็บชัยชนะ ในเกมลีกติดต่อกันเป็นเกมที่สามได้สำเร็จ และเกมนี้ ในราคาลูกครึ่งคุ้มสอง ก็น่าจะมาได้ หรือน่าจะเป็นเกมที่ยิงขาดได้ได้แล้วนะ หลังจากที่ทำไม่ได้ ชนะแค่เบียดเบียดมาสองเกมวันนี้เจ้าคิดว่าทำได้ เพราะเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในฝั่งเจ้าบ้านมาต่อลูกครึ่งคุ้มสอง และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรองฟูแล่ม เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับอาร์เซนอล วางใส่ต่ออาร์เซนอลครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาวครับเป็นทีเด็ดตัวของแพงของดีครับ อยู่ต่ออาร์เซนอล เพราะฉะนั้น อี พี หนึ่ง สองคู่ประจำค่ำคืนวันเสาร์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะ จัดไป รองสวนรองคริสตัลพาเลซที่บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ต่ออาร์เซนอลที่เปิดรังเจอกับฟูแล่ม รบกวนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาสองคู่ตามด้วยนะ ขอบพระคุณครับ